สวัสดีค่ะกิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูราคาทองคำกัน วันนี้วันที่ 16 มิถุนายน หลายคนอาจจะรอลุ้นหวยนะครับ อีกไม่กี่อึดใจนะครับลุ้นหวยเสร็จแล้วก็มาเททองคำต่อนั่นเองนะคะ โอเค เข้าเรื่องของเรานะคะราคาทองคำเมื่อวานนะครับ ช่วงข่าวนะครับกระชากราคากลับเข้ามาในกรอบได้นะครับ สำเร็จแล้วนะ แต่ว่าจะขึ้นไป test กรอบด้านบนหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวมาฟังแนวโน้มกันก่อนนะ โอเค ถ้าดูจากมุมมองทางเทคนิคของราคาที่ time frame daily คือราคากลับเข้ามาใน channel ราคาของ daily นะคะ ที่อยู่ระหว่าง 1972 กับ 1939 แล้วเนี่ย สัญญาณ blue dot ข้างล่างมาแล้ว ข้างบนยังไม่มี red เนี่ย เราก็มองว่ามีโอกาส test นะคะกรอบบน 1972.97 อีกรอบหนึ่งได้นะคะ ส่วนแรงซื้อแรงขายนะคะ หน้า time frame ปัจจุบันแรงซื้อก็มีเขามาค่อนข้างเยอะกว่าแรงขาย แรงขายไม่มีนั่นเองนะคะ แต่ว่าใน time frame ย่อยราคาอาจจะชะลอตัวอยู่นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นก็ไปลุ้นใน time frame ย่อยก่อน เพราะว่าในมุมมอง daily นั้นยังมีโอกาส test นะครับ 1972 ส่วนจะผ่านหรือเปล่านั้น ก็ดูปัจจัยอื่นประกอบด้วย มาดู time frame 4 ชั่วโมงนะครับ time frame 4 ชั่วโมงวันนี้เซตตัวอยู่ระหว่าง 1960 กับ 1924 เนาะก็ข่าวเมื่อตอน FOMC ลากลงไปนะครับ หลุด 1939 แล้วก็ลงไปทำกรอบใหม่ที่ 1924 นะครับ แล้วข่าวตัวของECB นะครับประกาศดอกเบี้ย ECB แล้วกระชากขึ้นนะคะ ก็กลับเข้ามาข้างในกรอบได้นะครับ แต่ตอนนี้กำลังติด resistance ย่อยที่เป็นกรอบราคา 4 ชั่วโมงตอนนี้ที่ 1960 อยู่นั่นเองนะคะทุกคน สัญญาณกดดันเริ่มมาเนี่ยก็อาจจะทำให้ราคาเริ่มชะลอในการขึ้นเนาะ ก็ลุ้นกันก่อนนะคะว่าจบแท่ง 4 ชั่วโมงแท่งนี้แล้วราคาจะสามารถยืนเหนือ 1960 ได้หรือเปล่านั่นเองนะคะ ถ้าผ่านได้ก็เลเวลถัดไปที่มีโอกาส test คืนนี้เลยนะ 1972.97 นะ ที่เป็นกรอบบนของ daily เมื่อกี้นะคะ หรือว่าถ้ามีแรงส่งต่อไปได้นะคะทำให้แบบปีนกรอบ daily ไปเลยเนี่ย ก็มีเลเวลถัดมาของ resistance นะคะ ก็คือบริเวณนี้ 1983 นะคะ แล้วก็สุดระยะสวิงรายวันด้านบนวันนี้อยู่ที่1995 นะคะ โอเค ทีนี้ อย่างที่บอกว่าจุดนี้เนี่ย เอ้ย ยังไม่แน่ใจว่าจะผ่านหรือเปล่า หรือว่าอาจจะผ่านกระชากไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราติดตามดูใน time frame ย่อยด้วยนะ เพราะว่าอีก1ชั่วโมงกว่านะ กว่าแท่งนี้จะจบนะครับ ดู time frame ย่อยหน่อย time frame ย่อยตอนนี้ set channel อยู่ระหว่าง54 1954 กับ 1963 นะทุกคนยังกดไม่ลงนะ ก็ยังมีความแรงของแรงซื้อนะคะเพื่อที่จะแบบเฮ้ยไป test กรอบข้างบนให้ได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่านั่นเองนะคะเพราะว่าเขาเริ่มที่จะปีนตัวขึ้นมาเหนือ LMA 200 ของ Time Frame H1 เนาะเพราะฉะนั้นก็มาดูตัวแบบจุดตัดสินใจหรือว่าจุดวัดใจของคุณดีกว่านะครับ จุดวัดใจของเราวันนี้นะครับ ดูนะครับ จบแท่ง 4 ชั่วโมงนี้แหละ ถ้าจบแท่งแล้วสามารถยืนเหนือ 1960 ได้ก็ขึ้นไป test level ถัดไปหรือว่าถัดขึ้นไปอีกได้นั่นเองนะคะสำหรับตัวของราคาทองคำนะคะ แต่ว่าถ้ากลับไปไม่ได้นะคะก็ดูข้างล่างเนี่ยควรจะหลุด 1954 นะ ราคาถึงจะมีโอกาสที่จะ เหมือนกับว่า วิ่งติดอยู่ใน channel ของ Time Frame Daily เหมือนเดิมอะประมาณนั้นนะคะ ก็คือ อาจจะขยายกรอบจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่ว่าก็ยังอยู่ในโซนนี้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหลุด 1954 เนี่ยก็เช็คทีละเลเวลของ Support เนาะเพราะว่ามันกลับเข้ามาข้างในกรอบนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเลเวลถัดมาที่อยู่ใกล้ๆของ Support คือ 1993 นะครับเฮ้ยขอโทษค่ะ 1939 ถัดลงมาอีกคือ 1924 นะว่าแล้วพี่ก็ขึ้นไปต่อดีกว่านะจ๊ะราคาทองคำไปเลยจ้ะไปให้สุดเลยจ้ะ แล้วมาดูข้างล่างอีก เพราะว่า จริงๆแล้วนะครับทุกคน 4 ชั่วโมงยังคงเป็นขาลงอยู่นะคะเพราะว่ายังไม่สามารถปีนตัวขึ้นเหนือLMA 200 ของ Time Frame นี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นบริเวณนี้เป็นแบบแนวต้านที่ต้องทดสอบคือ 60 กับ 72 เนี่ย แล้วก็ติดตามดูว่าผ่านไหมแค่นั้นเองนะจ๊ะ โอเค ทีนี้มาดูข้างล่างนะจ๊ะ ว่าสุดระยะสวิงข้างล่างเนี่ย ถึงไหนนั่นเอง กรณีที่หลุด 24 นะคะ เลเวลถัดมาของ support สำคัญของคุณคือบริเวณนี้นะคะแถว 1907 นะ แล้วก็สุดระยะสวิงรายวันข้างล่างอยู่ที่ 1889 นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มุมมองหลักของเราก็เรามองว่าราคายังมีโอกาส test ตรงนี้นะ 1972 แต่ว่าจะผ่านหรือเปล่าหรือว่าจะ test ก่อนช่วงข่าวมาเย็นนี้หรือเปล่าก็ติดตามกันดูอีกทีนะครับ แล้วถ้า test แล้วก็ให้เช็ครีละเลเวลของ resistance นะ โอเค สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ข่าวค่อนข้างรุนแรงนะกระชากไปกระชากมานะคะ แต่โดยภาพรวมของราคาทองคำก็คือยังเป็น ขาลงนะครับ แล้วก็พยายามที่จะ ขยายกรอบ channel ที่เขาวิ่งอยู่เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนนั่นเองออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยืดขาลงมาข้างล่างแล้วนะ ยังเป็นขาลงอยู่นั่นเองนะคะ ทุกคนยัง ครั้งนี้ต้องมาดูนะคะว่าเขาแบบจะปีนขึ้นไปเป็นขาขึ้นได้หรือเปล่านั่นเองเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้วันศุกร์แล้วนะคะเคลียร์พอร์ตให้เรียบร้อยนะ หรือว่าใครรอเทรดก็ ขอให้แบบเช็คสถานะของพอร์ตก่อนนะคะ เพราะว่าวันหยุดยาวเนี่ยก็ไม่รู้จะยังไงต่อนั่นเองสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย